สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีวอกค่ะ และนี่คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2565 ค่ะนะมาเกริ่นแล้วเรามาเริ่มที่การงานเลยแล้วกันในเดือนนี้ คุณสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองในเดือนนี้นะ เดือนนี้คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว คุณไม่พึ่งใครก็ได้นะ คุณมีโอกาสมีที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อัปเกรดตัวเองนะคะ อุปสรรคขวางหนามมีแน่นอนค่ะ แต่คุณก็สามารถฟาดฟันต่อสู้กับมันได้ และก็ประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ ก็ยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆมาประกบตัวคุณแล้วนะ คุณต้องรีบนะคะทำมันเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ถึงมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจนมาถึงเป็นเรื่องใหญ่ ให้เรียนรู้หมดเลยนะคะนะ เพราะฉะนั้นแล้วการงานของคุณในเดือนนี้อาจารย์ให้คุณผ่าน พ่อค้าแม่ขายก็เหมือนกันนะ คุณต้องเรียนรู้วิธีการทำมาค้าขายแบบใหม่ๆด้วยทำอยู่แล้วดีอยู่แล้วสุดยอดเลยค่ะ แต่คุณทำแล้วนะ พ่อค้าแม่ขายไม่มีปัญหาเพราะว่าต้องปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดอยู่แล้วนะคะนะสรุปการงานให้ผ่าน การเงินก็เช่นกันค่ะในเดือนนี้ คุณต้องการเท่าไหร่อะเดือนนี้ คุณได้เท่านั้นอะคุณรู้นะว่าคุณทำอะไรอยู่ ไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ คุณรู้อยู่ว่าคุณทำอะไรยังไง คุณหมายมั่นปั้นมือเดือนนี้ ฉันจะได้เท่านี้ แล้วคุณก็จะได้เท่านั้นเลยล่ะนะคะ อสังหาริมทรัพย์ ใครปล่อยขายปล่อยเช่าได้แล้วในเดือนนี้นะเพราะไพ่อสังหาขึ้นก็ต้องพูดสักหน่อยนะคะ สักหน่อยนึง แต่ก็อย่างที่บอกไปต้องศึกษาต้องละเอียดละออเรื่องของเอกสารต่างๆนะคะ เราต้องรู้นะคะ เก็บให้มันเรียบร้อย เซ็นให้มันเรียบร้อย ดูด้วย ไม่รู้ศึกษามันมาประกบอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือทำบัญชีนะคะ มาหมดแหละมันตรงนี้มันใช่หมดเลยเพราะเดือนนี้คุณได้เงินเยอะมากนะคะ ในเดือนนี้นะ สรุปการเงินอาจารย์ให้คุณผ่านในเดือนนี้นะ ต่อไปเรื่องสุขภาพกันบ้าง โอเคดีไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยค่ะไพ่แข็งแรงขึ้นมา 1 2 3 3 ใบนะ แต่คนที่เป็นโรคไมเกรน อาการจะกำเริบขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ให้คือคุณดูแลตัวเองได้ คุณรู้ว่าคุณจะกินยาอะไร คุณรู้ว่าคุณจะไปหาหมอยังไง ไปหาหมอที่ไหนนะคะ <laughs> อาจจะต้องหาหมอนะเดือนนี้นะใครคนที่เป็นไมเกรนนะ ดูเหมือนธรรมดาปกตินะระวังด้วยนะคะสรุปสุขภาพใจคุณผ่านนะเดี๋ยวคุณดูแลตัวเองได้นะต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างคนโสดในเดือนนี้ ถ้าหากคุณอยากจะเจอนะคุณ ปลีกตัวออกจากเพื่อนออกจากญาติออกจากพฤติกรรมที่คุณทำทุกวันนี้ค่ะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นเพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเอง นะออกจากญาติออกจากเพื่อนมาก่อน ไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ที่คุณชอบ อย่างนี้นะเพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเอง นะส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ คุณอย่าจ้ำจี้จ้ำไชโกรธโมโหตะคอกใส่แฟนคุณในเดือนนี้ห้ามทำนะคะและอีกอย่างหนึ่งญาติคุณหรือแฟนคุณมากระซิบกระซาบเรื่องของแฟนคุณให้คุณฟังน่ะ คุณเก็บเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งมาพูดให้กับแฟนคุณฟังอย่าเพิ่งเล่าเก็บไว้ก่อนดูแฟนคุณปรับตัวเองออกจากเพื่อนออกจากญาติมามีเวลาทั้งหมดให้กับแฟนคุณในเดือนนี้ นะคะต้องเปลี่ยน ตัวคุณต้องเปลี่ยนละมาอยู่กับแฟนแล้วก็อยู่กับลูกถ้าคุณมีลูกนะ เดือนนี้นะ ยังไงคุณก็ต้องเอาคนของคุณให้อยู่กับคุณไว้ก่อน นะคะปลีกตัวจากเพื่อนออกจากญาติมาอยู่กับแฟนในเดือนนี้ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ รักกันปกติสุขทุกอย่าง เด็กๆก็น่ารักใครมีลูกมีหลานที่บ้านนะเด็กๆก็จะน่ารัก นะในเดือนนี้นะประมาณนี้สำหรับท่านที่มีคู่นะคะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้น คุณเป็นคนที่สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณนั้นคุณสามารถที่จะ สู้และฝ่าฟันมันได้ด้วยตัวเองนะคะ ยศถาบรรดาศักดิ์มาประกบตัวคุณแล้วให้คุณทำมันเลย ไม่ว่าไอ้ข้างหน้าคุณน่ะ มันคืออะไรคุณก็สู้ได้ เริ่มจากงานเล็กไปสู่งานใหญ่ ไม่รู้ศึกษาเพิ่มนะคะเห็นหนังสือตรงนี้ไหมศึกษาเพิ่ม โดยเฉพาะเรื่องการเงิน นะคะใครขับรถไม่เป็นต้องขับรถให้เป็น นะคะในเดือนนี้นะ ประมาณนี้ น่าจะเอาไปประกอบการตัดสินใจได้ดูควบคู่กับที่อาจารย์ดูวันเกิดดูราศีเอาไว้ด้วยนะคะจะได้เอาไว้ประกอบการตัดสินใจ นะในเดือนนี้ มันเป็นดวงประจำเดือนค่อยยังชั่วหน่อย นะคะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ